มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ๋งกิ๋งมีนิทานสนุกๆ มาให้เพื่อนๆ ดูด้วยล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวของยายกะตา ที่ให้หลานเฝ้าถั่วเฝ้างา แต่หลานมัวเล่นเพลินจนอีกามากินถั่วกินงา ยายมา ยายด่า ตามา ตาตี หลานจึงต้องร้องขอใครต่อใครให้ช่วยเหลือค่ะ ทำให้อีกาต้องคืนถั่วงาให้ หลานมัวเล่นเพลินเลินเล่อ กาฝูงเบ้อเร่อบินมาบินไป กินถั่วกินงาทั้งลาน เจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนานหมดไปหมดไป ตอนนี้เราไปสนุกกับนิทานเรื่อง ยายกะตา พร้อมๆ กับกุ๋งกิ๋งกันเลยนะคะ
ยายกะตา กาลครั้งหนึ่งนานมา มียายกะตาทำนาทำไร่ ปลูกถั่วปลูกงาเยอะแยะ ให้หลานนั่นแหละเฝ้าไว้เฝ้าไว้ หลานมัวเล่นเพลินเลินเล่อ กาฝูงเบ้อเร่อบินมาบินไป กินถั่วกินงาทั้งลาน เจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนานหมดไปหมดไป ยายด่าตาดุจะตี หน้าเบ้บูบี้เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหานายพรานให้ช่วยจัดการยิงกาได้ไหม กินถั่วกินงาทั้งลาน เจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนานหมดไปหมดไป ยายด่าตาดุจะตี หน้าเบ้บูบี้เสียใจเสียใจ ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลาเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหานอหนู กัดสายธนูนายพรานได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลาเสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาแมวเหมียว กัดหนูหางเรียวให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหามะหมา กัดแมวเชื่องช้าให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาไม้ค้อน ให้ช่วยไปยอนหูหมาได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาไฟฟอน ช่วยไหม้ไม้ค้อนให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาแม่น้ำ ดับไฟด้วยน้ำให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาตลิ่ง พังทับน้ำนิ่งให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาช้างหยิ่ง ถล่มตลิ่งให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่กงการของข้า หลานเหวอเหลอหลา เสียใจเสียใจ ร้องไห้ไปหาแมลงหวี่ ตอมตาช้างนี้ให้หน่อยได้ไหม แมลงหวี่ตอบตกลงจ้า บินรี่ไปหาช้างหยิ่งตัวใหญ่ ช้างจะถล่มตลิ่ง ตลิ่งจะวิ่งถล่มน้ำให้ น้ำจะไปดับไฟฟอน ไฟจะไหม้ค้อน ค้อนจะยอนหมาให้ หมาจะไปกัดแมวเหมียว แมวจะวิ่งเลี้ยวไปกัดหนูให้ หนูจะไปกัดสายธนู นายพรานไม่อู้จะยิงกาให้ กาจิกถั่วงาคืนลาน เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน คืนไปคืนไป ยายตาไม่ด่าไม่ตี หลานยิ้มตาหยียายตากอดไว้ ทิงเนิร์ดทิงนอยเชิบเชิบ หลานยิ้มอิ่มเอิบดีใจดีใจ
จากประโยคที่บอกว่าเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานหมดไปหมดไป กุ๋งกิ๋งไปถามคุณพ่อมาค่ะ ว่าคำว่าทนานหมายถึงอะไร ทนานก็คือ เครื่องตวงอย่างหนึ่งที่ทำด้วยกะโหลกมะพร้าวด้านที่มีตาค่ะ โดยตัดด้านตรงข้ามออก หรือทำด้วยทองเหลืองเป็นต้น สมัยโบราณเราใช้ทนานไว้ตวงสิ่งของต่างๆค่ะ เช่น งาหรือข้าวเปลือก แต่ว่าตอนนี้กุ๋งกิ่งไม่แน่ใจค่ะ ว่าเขาใช้อะไรตวงข้าวเปลือก หรือยังใช้ทนานกันอยู่ เพื่อนๆคนไหนรู้บอกกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ แล้วตามไปคุยกันต่อได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์หรืออยากดูนิทานเรื่องอื่นๆต่อ คลิกดูวิดีโอในช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ